อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้ก็เป็นยามดึกอันสดใสของผมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า หนึ่งวันของบาร์โฮสเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม เวลาตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตื่นเวลานี้นะครับผม แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้เนาะ โอเค วันนี้เราจะพาไปดูนะครับผมว่า วิธีการทำงานของบาร์โฮสเนี่ย เป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลย อาบน้ำก่อน โอเคนะครับ ก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวแต่งตัวไป ร้านที่ผมทำอยู่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้น่าจะเป็นชุดแจ็คเก็ตหนังนะครับผม เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าวันนี้เป็นธีมอะไรนะฮะ คือเป็น host เนี่ยมันต้องแล้วแต่ธีมเนาะ แล้วแต่ร้านนะครับผม แต่ร้านจะเป็นแบบว่าจัดธีมมาให้เราเลยนะครับผมว่าวันนี้เป็นธีมอะไร นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลย โอเค ก็แต่งออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็เป็นเสื้อหนัง crop นะครับ แล้วก็เสื้อยืดขาวปกติ เป็นเสื้อเด็กนะครับผม ซึ่งยังไม่ได้มีเข็มขัดเนาะ ความจริงมันต้องมีเข็มขัดนะถึงจะเท่นะครับผม แต่ ยังดูดูอยู่ครับ ตังค์ยังไม่ถึงนะฮะ <laughs> จะซื้อผมไหมล่ะ หยอกหยอกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปกันเลยนะครับ ไปนั่งรถไปที่ร้านกันเลย ไปถึงก็น่าจะไปแต่งหน้าทำผมครับผมพอแต่งหน้าทำผมเสร็จก็น่าจะขึ้นฟอร์นะฮะ แต่บรรยากาศขึ้นฟอร์น่าจะต้องเอา บรรยากาศจากคลิปเก่าๆมาให้ดูก่อนนะครับผมว่าในร้านผมเนี่ยเวลาขึ้นฟอร์เนี่ย มันเป็นประมาณไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ นั่งรถไปเลยนะครับผมจะไม่ขับรถไปนะครับ เพราะว่า กันตัวเองเมาครับ เราไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่ผมทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คชื่อแล้วก็ แต่งหน้ากันสักหน่อยเพราะอีกประมาณสามทุ่มครึ่งนี่จะขึ้นฟลอร์แล้วนะครับผม เหนื่อยเลยวันนี้ วันนี้ไม่รู้จะเหนื่อยหรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่ได้มีใครมาเลยนะวันนี้ลูกค้าไม่มานะครับ ต้องไปลุ้นเอานะฮะว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่วันนี้ก็ของไม่เยอะหรอก นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในของงานมันจะเป็นยังไงครับ โอเค ก็เพิ่งลงฟอร์มานะครับผม ก็ออกมาเดินเล่นเนาะ เพราะว่าข้างในเสียงดัง แต่จะเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่า เป็นประมาณไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับผม ก็จะมีเสียงเพลงอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบร้านนะเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นชั้นสอง เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องไปแต่งหน้าทำผมก่อนเนาะยังไม่ได้แต่งหน้าเลย หลับรอเลย เดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องรอไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวว่าจะกินข้าวก่อนนะครับผม
เซเว่นเหรอเหมือนเคยเห็นมีนะบางอันอะบางที่อะ อ่ะแต่ว่าสัตว์มันมี
แต่งหน้าอยู่นะครับ
ใช่
โอเคนะครับ ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งได้ลงฟอร์เนาะก็ขึ้นฟอร์ไปก็ได้ฟอร์ได้ลงฟอร์นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้จะทำงานกันยาวๆเลยนะครับ อาจจะมาดูนะครับผมว่าวันนี้ Airdrew นะฮะ เอ ดับเบิลยู สี่สิบแปด เนาะ <laughs> จะได้ดื่มเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรา flashback ไปเจอกันที่ห้องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าว่าวันนี้มีโดนอะไรไปบ้างนะครับ โอเค บ๊ายบาย ก็ได้กลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ วันนี้ได้ประมาณสิบดื่มนะครับผมก็ถือว่าโอเค ไม่แย่นะฮะถือว่า สองพัน กลับบ้านก็ค่าแต่งหน้า ค่าทำผมอะไรพวกนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมค่ารถก็น่าจะได้อยู่นะครับ ได้กำไรอยู่ โอเค เดี๋ยวถ้าถึงบ้านแล้วเราไปเจอกัน นะครับ อาจจะอัดเป็นตอนๆนะ เพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จ แต่จะจะให้ดูบรรยากาศ แต่อาจจะเป็นคลิปเก่าเนาะที่เป็นบรรยากาศของร้านสว่างนะครับ เรามาเจอกันตอนถึงห้องเลยนะครับผม บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ยอดประมาณสิบดื่มเนาะ ใช่ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็เหนื่อยมาก เพลียมากนะครับผม ก็ วันนี้ก็กินละกินเอ่อกินเหล้าไปเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมวันนี้ลูกค้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะทุกวันนะครับโทวาทองหล่อนะครับผม ถ้าใครอยากมาหา Airdrew นะครับผมก็สามารถมาหาได้เลยนะรออยู่นะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยต่อเนี่ยหรือเกี่ยวกับบาร์โฮสเนี่ยสามารถไปสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เออแต่ถ้าผมคิดคอนเทนต์ได้ผมก็จะทำทำคอนเทนต์ของที่ผมคิดก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้ก็สนุกมากนะครับผมโซวาทองหล่อสนุกทุกวันนะครับผมอยากให้ทุกคนนะผมมาเที่ยวกันนะฮะ แล้วถ้าใครอยากสนใจอยากจะ สมัครหรืออะไรเนี่ยก็ติดต่อผมมาได้โดยตรงเลยนะครับผมจะทิ้ง ลิงก์ ไอ จี ไว้หรือว่า Facebook ไว้ข้างล่างนะครับผมแต่ส่วนมากผมเล่น ไอ จี นะเออเดี๋ยวทิ้ง Instagram ไว้ข้างล่างนะครับผมสามารถ มาเที่ยวหรือมาหากันได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะฮะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์ฮะ กด Subscribe ฮะ ติดตามติดตาม ไอ จี ด้วยข้างล่าง โอเคสำหรับวันนี้ Airdrew อ่ะคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไป